ฟังเพลงกันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาน ให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก ขอกำลังใจในเด้อจ้ะพี่น้องเนาะค่ะ เย้าก็สิพาพี่น้องเข้าป่าจ้ะพี่น้อง พาลูกๆเข้าป่า หาเบิ่ง แนวสิได้จ้ะพี่น้อง ได้หยังกะเอาจ้าได้เห็ดกะเอาได้ผักกะเอาจ้าพี่น้องไปจ้าพี่น้องเข้าป่าจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า พอแล้วจ้าพี่น้อง เห็ดหายากเห็ดราคาแพงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง น้ำข้างทางหาในป่าบ่มีเด้อค่ะพี่น้องนี่นะ เด้อเอามีดก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอามีดตะข้าวก่อนค่ะพี่น้องแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ จ้าพี่น้อง โอ้ย บ่คิดว่าสิพ้อพี่น้องปีนี้นะ ย่างหาตั้งหลายหม่องค่ะพี่น้อง คิดว่าสิบ่มี นี่จ้ะพี่น้องจ้าได้แล้วดอกหนึ่งดอกหนึ่งดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง มันบ่ได้ออกหม่องเก่าค่ะพี่น้องมันออกหม่องใหม่ไปเรื่อยๆจ้ะ เดี๋ยวยาวสิหาเบิ่งสักก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หาเบิ่งสักก่อนเมื่อวานเห็นเอื้อยแล้วใด แต่ยาวหาซุมือซุมือค่ะพี่น้องยาวบ่ได้ค่ะพี่น้องยาวก็เลยคิดว่ามันสิบ่ออกค่ะ เพราะว่าอยู่บ้านยาวมันก็บ่ออกแม่ นี่ค่ะพี่น้อง หนึ่งดอกอุ้ยแหกมันใส่กระตาแหกมันใส่กระตาค่ะพี่น้องเก็บใบฟันสิงโตไปให้กระต่ายนำ เฮ็ดหยังน้อนี่ มีอีกบ่น้อ นี่สิมีดอกเดียวซ้ำนี่บ่น้อไปต่อจ้ะพี่น้อง ต่อจ้า จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง เดี๋ยวนะคะพี่น้องมันบ่ถนัด <laughs> มันบ่ถนัดค่ะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเบิ่ง มันบ่ถนัดกันเลย นี่จ้ะพี่น้องดอกใหญ่เติบเลยจ้ะพี่น้องนะ หาย ว่ามันสิบ่ได้ซิมปีนี้นะ มีอีกบ่ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกดอกกันค่ะ มันออกบ่ค่อยหลายค่ะพี่น้องทางเย้าน่ะ ออกบ่ค่อยหลาย เดี๋ยวหาอีกค่ะพี่น้อง หาอีกได้ละสองดอกค่ะพี่น้องสองดอกแล้วสองดอกแล้วสองดอกแล้วไปต่อกันเลยจ้า นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้าเห็ดเมอเรลจ้า เห็ดเมอเรลอีกหนึ่งดอก เอา นั่นแน่แน่เห็ดแม่สิมุนเดี๋ยวพึ่งมา หาพี่น้อง ได้ละพี่น้องสามดอกค่ะพี่น้องสามดอก เอาเอาลุกมาได้ปะดิข้ายังตาย ข้าหมา หมาของจ้ะพี่น้องเดี๋ยวย่าพาไปหาบางอีกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหาก่อนจ้า เสียนฝรั่งพี่น้องงามงาม หลายล่ะพี่น้องผักเสียนฝรั่ง ตะกี้มีแต่เอื้อยส่งมาให้กิน นี่มาเห็นบ่งมันล่ะค่ะพี่น้อง นี่จะมาอีกหมู่บ้านหนึ่ง แต่ว่าก็อยู่หมู่บ้านอยู่บ่ไกลกันดอกค่ะ ห่างยางลัดป่ามันห่างไกลเนาะ แต่พี่น้องเบิ่ง ป้าดมีแต่ผักเสียนฝรั่งพุ่นน่ะค่ะพี่น้อง หลายอยู่เด้ ผักเสียนฝรั่งแล้วย่าเข้าไปเบิ่งนี่ก็น่าบัดคาพ่อเฮ็ดอันนั้น แต่ว่าย่าบ่เอาดอกค่ะ ไว้ถ่ายในมันโลน อ่า มาหาเบิ่งเฮ็ดอันนั้นนำ เห็ดเมื่อเร็ว เมื่อเมื่อได้ค่ะเมื่อเธอนึงแล้ว โทรศัพท์เปิดแบต ก็เลยไปซาโทรศัพท์ข้าวหนึ่ง มาใหม่จ้ะพี่น้อง มาหาเบิ่งเห็ดเมื่อเร็วหาบ่พอดอกค่ะ ตอนได้สามดอก ย่านได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแค่สามดอก แต่ว่าเมื่อก่อนเขาสิถ่ายพี่น้องเบิ่ง สามดอกเนาะค่ะมีสามดอก แล้วแต่ว่าก็มีคลิป คลิปอันนึง เอื้อยเพิ่นเก็บเมื่อวาน นะคะ บ่มีค่ะพี่น้อง ทางผีมันบ่ออกเนาะ มันมักออกแต่น้ำมังขางทางค่ะพี่น้อง ทางนี้มันบ่มี หาเบิ่งน้ำมังขางทางเอาหมานก็ได้บ่หมานก็แล้วตัวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ากาทายผักเสียนฝรั่งให้พี่น้องเบิ่ง ผักเสียนฝรั่งหลายหลายงามงามพี่น้องพันธุ์สีขาว พุ่นน่ะดอนนี่ จ้ะไปต่อจ้ะพี่น้อง ไอ้เจ้าแบล็กกี้ถ่ายทางพุ่น ต่อจ้า นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง ดอกงามงามจ้ะพี่น้อง อุ้ยหมานจ้ะปีนี้หมานจ้ะ ปีที่แล้วนี่บ่ได้หลายปานนี้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะแซ่บจ้ะพี่น้องเห็ดอันนี้แซ่บจ้ะ เอาไปเฮ็ดอาหารฝรั่งค่ะพี่น้องเนาะนี่ค่ะพี่น้องดอกหนึ่งอืมเฮ็ดอาหารฝรั่งได้จ้ะพี่น้องแซ่บก่อนสิเข้าบ้านพี่น้อง ก่อนสิเข้าบ้านพาพี่น้องส้มดอกอันนี้งามๆกันพี่น้อง งามบ่ค่ะพี่น้อง เหลืองอลามเต็มเลย กินได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อแซ่บค่ะพี่น้องแซ่บหลายเด้อพี่น้องค่ะหวานจ่วยๆเด้อค่ะเด้อเนี่ยเอ้ยแต่มันงามค่ะพี่น้องโอ้แต่มันเย้าไทยสูงบ่ได้เนาะเสียดายเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันนี่มันอยู่ต่ำนะค่ะพี่น้องมันอยู่ต่ำๆหนทางมันอยู่ต่ำแต่ผักมันอยู่สูงกว่า ยกมือสุดว่ะนี่ค่ะพี่น้องเย้าเห็นน้ำใดเย้าละอ่อนซ้อนค่ะพี่น้อง อ่อนซ้อนมันงามเย้าไทยวิวตั้งแต่บัดแรกแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> แรกก็เริ่มต้นคลิปถ่ายคลิปเอาอีกเนาะค่ะเนาะเบิ่งใกล้ๆอีกเนาะค่ะเนาะแทบสิทุกคลิปค่ะพี่น้องเพราะว่าเย้าอ่อนซ้อน หอมหอมค่ะพี่น้อง หอมแห้งค่ะพี่น้องย่างไก่นี่หอมหินหินเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าอย่าใส่เสื้อสีขาวเด้อพี่น้องเด้อย่างไก่ที่ซื้อกับบ่ได้เด้อค่ะย่างมาไกลๆกับบ่ได้เด้อค่ะ ใส่เสื้อสีขาวนี่ก็อาเกสรเพิ่นเนาะค่ะเนาะเกสรเพิ่นก็สิปลิวมาเนาะค่ะเนาะถือเสื้อในเหลืองเบิดค่ะพี่น้องจ้าพี่น้องเนาะเย้ากะช่วงท้ายคลิปกะบ่มีอีหยังให้พี่น้องเบิ่งเห็ดกะไปไว้แล้วไปไว้บ้านแล้วเห็ดนะนี่ย่ามารอบสองค่ะ ออกมารอบสองได้ค่ะพี่น้อง ออกมารอบสองกะ <laughs> บ่ได้เห็ดจักดอกค่ะรอบสองนะ <laughs> รอบสองบ่ได้เห็ดจักดอกค่ะเนาะจ้าคลิปนี้ก็ส้มความงาม ของพื้นที่สีเขียวหมู่บ้านสีเขียว หมู่บ้านกลืนไทยเนาะที่เราอยู่เนาะค่ะพี่น้องหมู่บ้านกลืนไทยกลืนไทยนี่ก็หมายถึงสีเขียวค่ะพี่น้อง แต่ว่าฟาร์มหางบ่สีเขียวเด้อค่ะเด้อฟาร์มบ่สีเขียวฟาร์มมีสีหลายสีค่ะ มีสีเหลืองนำค่ะพี่น้อง พ้อกัน พุ้นเนาะค่ะเนาะมื้ออื่นเนาะค่ะมื้ออื่นพ้อกันใหม่เนาะค่ะ มื้ออื่นเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปหาหยังบุเนาะค่ะพี่น้อง อืม ต้องคอยเบิ่งกันเนาะว่าสิได้อีหยังเนาะมื้ออื่นก็สิได้เข้าป่าคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง คนมันมักป่าเนาะ ก็สิได้พาย่างเข้าป่าคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องเนาะ ดอกไม้อันนี้ก็งามหลายค่ะพี่น้องเนาะ <coughs> ไปโรซี่ไป ทำ นี่ค่ะหมู่บ้านเยาอยู่กะ มีถนนหนทาง ติดถนนเนาะพี่น้องบ้านเยาอยู่กะติดถนนนั่นล่ะค่ะหลังนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง นั่นล่ะรถพอดพอดีแล้วนะจ้ะ บ้านเยา มีคนย่างมาซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปใหม่ค่ะบ๊ายบายจ้า